เสียหลักครับคุณผู้ชมนี่ให้คุณผู้ชมดูฮะปรากฏลูกพ่วงเนี่ยนะครับอันนี้จริงๆอ่ะมันเลยคันนี้ไปได้ใช่ไหมฮะแต่ปรากฏว่าลูกพ่วงของรถคันนี้นะฮะ
โอ้โอ้
มันสะบัดแล้วก็ปัดนี่ครับรถเก๋งเข้าไปหมุนกระเด็นไปรอบนึงแล้วคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เนี่ยคนในรถนะมีสามคนสองคนกระเด็นออกมาด้านนอกเนี่ยฮะเธอลุกขึ้นมาแล้วเธอวิ่งไปอุ้มเด็กอายุสองขวบข้อมือน้องเนี่ยหวิดขาดเลยนะคุณผู้ชมฮะ
โอ้ย
เจ็บสาหัสเลยนะแล้วเขาต้องไปพิงบริเวณเกาะกลางนะครับ เรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากใน เหตุการณ์นี้นะฮะมีคนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วจริงๆรถด้านหลังเนี่ยเขาตามมาเนี่ยนะฮะยังดีที่เขาเบรกทันนะ
อืม
โอ้ยังดีที่เขาเบรกทันนะคุณผู้ชม
อันนี้น่าจะเป็นน่าจะเป็นคนที่ลงมาในกลุ่มแรกที่ลงมาช่วยนั้นจะเป็นคนที่เห็นเหตุการณ์นั่นแหละนะคะแล้วก็กล้องจากรถที่ตามมาข้างหลังเนี่ยนะคะก็จับภาพเอาไว้ได้ชัดเจนแล้วก็หยุดจอดนะคะเพื่อที่จะลงไปดูคนที่เจ็บอยู่ข้างหน้าด้วยนะคะ
ใช่ ฮะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นประมาณช่วงเที่ยง ยี่สิบ นาทีนะครับบนถนนกาญจนาภิเษกช่องทางด่วนหน้าห้างแมคโครบางบอนนะครับนี่ฮะรถเก๋งสีดำเนี่ยนะครับ ขับมาอยู่เลนขวาสุดแล้วรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อที่อยู่ซ้ายสุดเนี่ยเสียหลักนะฮะ ลูกพ่วงเนี่ยเข้าไปเบียดนะครับอัดติดกับราวถนนรถเนี่ยลอยขึ้นแล้วก็หมุนกลางอากาศนะครับ เหตุการณ์นี้คุณผู้ชมคลิปนี้เนี่ยนะฮะที่ถูกบันทึกได้เนี่ยนะครับก็เป็นพลเมืองดีที่เขาเห็นเหตุการณ์